ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ บรรยากาศ3 วันมานี้นั้น เห็นได้ชัดเจนว่าสภาของเรานั้นเป็นสภาที่เป็นแบบอย่างในการนำเสนอติติง ให้ความเห็น ในลักษณะสร้างสรรค์มาตลอดนะครับ อาจจะมีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ไม่ถือสากัน คิดว่าผู้ฟังทางบ้านจะตัดสินใจเอง ในหมวด 6 ความสัมพันธ์ระหว่างข้าราชการนักการเมืองและประชาชน หรือสมาชิกบางท่านบอกน่าจะเอาประชาชนขึ้นก่อน แล้วข้าราชการแล้วนักการเมืองก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ ยังไงก็ได้ สาระสำคัญที่สุดนะครับคือผมฟังจากเพื่อนสมาชิกเป็นห่วงว่า ประชาชนที่จะมามีส่วนเป็นพลเมืองเป็นใหญ่นั้นเนี่ย อาจจะมาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของราชการหรือเปล่าอะไรนะแต่ต้องขอเรียนให้ตรงนะครับว่าทราบว่า ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง ประชาชนข้าราชการและนักการเมืองนั้น 80 ปีที่ผ่านมาเราพบปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบ รวมถึงอะไรหลายๆอย่างนั้นเนี่ย กระบวนการตรวจสอบ โดยองค์กรอิสระโดยหน่วยงานสารพัดทั้งหลายก็ดีเนี่ย เราต้องถามว่ามันได้ผลหรือไม่ ผมคิดว่าการตรวจสอบที่ได้ผลและมีประสิทธิภาพสูงสุดนั้นก็คือการตรวจสอบโดยภาคประชาชน แล้วยังไม่มีบทในรัฐธรรมนูญฉบับไหนเลยแม้แต่ฉบับเดียวที่ บทบัญญัติให้ประชาชนได้มีสิทธิหน้าที่ในการ ตรวจสอบมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ ผมยังยืนยันนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้น กำหนดให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองตามมาตรา 65 66 และ 67 รวมถึงการให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบตามมาตรา 69 70 และก็ 71 ส่วน ในเรื่องของ การตรวจสอบนั้นเนี่ยคงไม่ได้หมายความว่าเราก็คงจะไปทำอะไรที่มันขัดขวางอะไรทุกอย่างคงไม่ใช่ โดยเฉพาะก้าวล่วงไปนิดนึงที่สมัชชาพลเมืองที่หลายท่านสงสัยนะครับว่า มันทำไมจะต้องเป็นสมัชชาพลเมืองทำไมเป็นสภาพลเมืองไม่ได้หรือไงแล้วว่าการเกิดสมัชชาพลเมืองมันเป็นอย่างไร ผมอยากเรียนนะครับว่านับตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 เป็นต้นมาเนี่ย วิวัฒนาการกระบวนการก่อรูปร่างการมีส่วนร่วม ทางการเมืองของภาคพลเมืองได้พัฒนามาตลอด ปัจจุบันนี้ สภาพลเมืองที่เรากำลังจะเปลี่ยนชื่อขอเรียกเป็นสมัชชาพลเมืองเนี่ย ก็มีความเข้มแข็งอยู่ 47-50 จังหวัดอยู่แล้ว แต่สมัชชาพลเมืองตามมาตรา 215 ที่จะก้าวล่วงในภาคต่อไปเนี่ย กำหนดแค่กว้างๆเพราะว่าถ้าเราทำเป็นสภานะครับ สภามันมีอยู่เยอะแยะละระดับชาติมีสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภา มีสภาอบจสภาอบตสภาเทศบาลมันสารพัดสภา แล้วมันกลายเป็นองค์กร ขบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมันไม่ควรทำให้เป็นองค์กรควรให้เป็นลักษณะเป็นขบวนการหรือ process ถ้าเป็นลักษณะขบวนการเนี่ยมันใครก็ได้ก็มาเป็น นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากกว่า จริงครับผมยอมรับว่าในหลายพื้นที่นั้นอาจจะยังไม่พร้อมแต่ไม่เป็นไรขบวนการสร้าง เสริมกระบวนการให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยมันมีสิ่งที่จำเป็นและสามารถเรียนรู้จากการปฏิบัติหน้าที่จริง แล้วจะเห็นได้ชัดนะมาตรา 215 ระบุให้สมัชชาเมืองดูแลแค่ระดับพื้นที่ระดับท้องถิ่น ไม่ได้ก้าวล่วงถึงระดับไหนเลย แล้วถ้าสมัชชาพลเมืองในพื้นที่ท้องถิ่นทั่วไปเนี่ย ใน 7,000 กว่าตำบลเนี่ยดูแล เขาเห็นอยู่ตามตาการทุจริตประพฤติมิชอบในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เห็นอยู่ตามตาทุกวี่ทุกวัน แต่เขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีปากไม่มีเสียง ในการที่จะบอกว่านะคุณกำลังโกงนะคุณกำลังทุจริตนะคุณกำลังทำไม่ถูกนะ สิ่งเหล่านี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้กำลังทำให้เกิดขึ้น และผมถือว่านี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างฐานความมีส่วนร่วมทางการเมืองของภาคประชาชนระดับรากหญ้าที่สำคัญอย่างยิ่ง ส่วนที่มีสมาชิกบางท่านเป็นห่วง ที่ว่า มาตรา 210 ให้ประชาชนมีส่วนในการเรียกตรวจสอบ ข้าราชการในกรณีที่ ตาม ท่านต้องดูให้ชัดนะมาตรา 208 เขาจะใช้เฉพาะกรณีที่ท่านละเมิดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 208 208 บอกว่าข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีหน้าที่ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นตามกฎหมาย และมีหน้าที่ดำเนินการตามนโยบายที่คณะรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภา กรณีที่ประชาชนเห็นว่าท่านละเลยไม่ทำตามกฎหมายเขาถึงเข้ามีสิทธิ์เข้ามานั่นไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะเข้ามาใช่ไม่ใช่ ที่น่าเจ็บปวดนะครับท่านครับผมเป็นผู้ว่าการจังหวัดผมทราบดี การลุกล้ำที่สาธารณะทั้งหลายเนี่ยถามว่าข้าราชการเป็นหน้าที่ไหมต้องปฏิบัติตามกฎหมายใช่ แล้วท่านปฏิบัติตามจริงหรือไม่เพราะถ้าใช่ถ้าท่าน บังคับใช้กฎหมายอย่างแท้จริงอัยการโกวิทท่านก็ทราบสุราษฎร์ของท่านเนี่ยผมไปเป็นผู้ว่าปีเดียวเนี่ยผมรู้เลยว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นปล่อยปละละเลย แล้วประชาชนเห็นตำตาเนี่ยปล่อยปละละเลยแล้วไปบอกเอ้าผู้ว่าในอำเภอทำไมเนี่ยเขารู้จะไปดูนี่แหละครับคือนี้มาตรา210ครับท่าน แล้วยิ่งเจ็บปวดกว่านั้นนะครับเวลาชาวบ้านร้องประชาชนไม่ใช่ผู้เสียหาย อันนี้แหละครับเลยทำให้เกิดรีสอร์ทตามภูเขาเหล่ากาเยอะแยะมากมาย ตอนเขาปลูกเสาต้นแรกเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ดำเนินการ พอใช้เงินเป็นร้อยร้อยล้านสร้างไปเสร็จแล้วจะไปรื้อทิ้ง ผมว่าอันเรื่องนี้มันเป็นความเจ็บปวดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จำเป็นครับ ผมยังยืนยันจำเป็นมาตรา210จำเป็น นะ ประเด็นสุดท้าย ในเรื่องของความสัมพันธ์การแต่งตั้งข้าราชการเนี่ย ผมคิดว่าคนที่เป็นข้าราชการเนี่ย ทราบดีในช่วง10กว่าปีหรือ20ปีที่ผ่านมานี่นั่น รู้อยู่เต็มอกว่า ระบบคุณธรรมหรือจริยธรรมมันมีหรือไม่ทราบดีอยู่เต็มอก อาวุโสก็ไม่มีครับผมไม่อยากยกตัวอย่างอาวุโสของผมมีอยู่สมัยหนึ่ง อาวุโสระดับ50กว่ายังตั้งขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวง แล้วมันตั้งมาแล้วทำงานได้มันเป็นเป็ดง่อยเพราะว่าคนข้าราชการในกระทรวงเขาไม่ยอมรับอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหมวด6เนี่ยมันมีความจำเป็นส่วนคำแนะนำทั้งหลายที่ต้องปรับยังไงนะผมคิดว่ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเรายินดียอมน้อมรับ เพราะว่าคำติของท่านนั้นก็หลายจุดก็เป็นประโยชน์และคิดว่าน่าที่จะมาเพิ่มเติมและต่อเติมให้มันสวยงาม แล้วยืนยันครับว่ารัฐธรรมนูญนี้ที่ว่าออกไปแล้วจะชิบหายไม่ชิบแล้วครับ คนจะชิบหายคือคนโกงครับ เพราะจ้องเล่นงานคนโกงข้าราชการโกงนักการเมืองโกง คนโกง นั่นแหละจะต้องชิบหายครับ อันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ